ครับผม อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันถึงสิ่งที่ทุกคนได้ยินกันนะเวลาไปซื้อเสื้อเสื้อยืดมือสองเสื้อยืดวินเทจจะอาจจะดูไลฟ์สดก็ตามแต่นะดูไลฟ์สดหรือไปซื้อเสื้อผ้ากับพ่อค้าเนี่ยไอสิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะฮะเวลาเราจะเจอในการขอข้อมูลเสื้อในการขอดู detail จากพ่อค้าในสิ่งที่พ่อค้าในสิ่งที่พ่อค้าพูดกับเรานะว่าเราได้ยินคำศัพท์อะไรหรือภาษาเสื้อบ่อยๆเนี่ยแม้กระทั่งรวมไปถึงรวมไปถึงพ่อค้าที่ไปคัดผ้าไปเปิดกระสอบเนี่ยคำศัพท์หรือภาษาที่เขาใช้กันเนี่ยอะไรที่เราได้ยินกันบ่อยๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมมากันถึงเรื่องแรกนะฮะเรื่องป้ายคอที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยแหละในไลฟ์สดหรือแบบเราพูดคุยกันอยู่แล้วเนี่ยไอ้ป้ายห้อยป้ายปั๊มคอเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่าเรามาดูป้ายห้อยกันป้ายห้อย ป้ายห้อยนะฮะป้ายห้อยป้ายห้อยมันไม่ใช่ป้ายราคาหรือป้ายอะไรที่มันห้อยอยู่นะฮะป้ายห้อยก็คือป้ายที่เย็บใต้หมอนแบบนี้นะป้ายห้อยคือที่เย็บใต้หมอนอยู่แบบนี้นะฮะเย็บแบบนี้นะเนี่ยเขาเรียกป้ายห้อยเนาะป้ายห้อยโอเค ต่อไปป้ายปั๊มคอป้ายปั๊มคอเป็นยังไงนะครับป้ายปั๊มคอเป็นแบบนี้ เขาจะสกรีนหรือปั๊มออกไปด้านหลังคอแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะสกรีนแบบนี้สกรีนแบบนี้เลยสกรีนแบบนี้เลย อ่าสกรีนแบบนี้เลยนะครับอ่า ตำหนิที่เขาพูดถึงกันเนี่ยสมมติเช่นอ่ะสมมติเสื้อตัวนี้ ป้ายบินนะครับไม่มีป้ายนะฮะมันเป็นยังไงป้ายบินก็คือป้ายบินก็คือมันไม่ใช่บินไปไหนนะป้ายบินก็คือป้ายอ่ะเสื้อที่ไม่มีป้ายป้ายบินก็คือเสื้อที่ไม่มีป้าย นะครับ อาจจะถูกโดนตัดไปแล้วนะอาจจะโดนตัดไปแล้วหรือเลาะออกจากเส้นด้ายตรงใต้หมอนนี้ไปแล้วนะครับอันนี้คือเรียกว่าป้ายบินนะ มันส่งผลต่อราคาด้วยนะฮะเพราะว่าป้ายเนี่ยมันจะบ่งบอกทุกอย่างเอาไว้นะครับเป็น detail ของเสื้อนั่นเอง อ่ะอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะเสื้อเจ้าหญิงแบบเนี้ยอันนี้คือป้ายบินนะป้ายบินอย่างเงี้ยสมมุตินะผมตั้งราคาสมมุติว่ามีป้ายเป็นป้ายดิสนีย์หรือป้ายอะไรก็แล้วแต่บริษัทผู้ผลิตเนี่ยถ้าถ้ามันมีป้ายเนี่ยเสื้อตัวนี้อาจจะราคาสิบบาท นะฮะถ้ามีป้ายนะแต่ถ้าไม่มีป้ายเนี่ย การตีราคาหรือการบอกราคาเนี่ยเสื้อตัวนี้ราคามันอาจจะเหลือห้าบาทอาจจะมีความต่างกันนะครับอาจจะมีความต่างกันอันนี้คือยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างราคานะครับโอเคเราไปกันต่อนะครับป้ายบินกันไปแล้วป้ายบินกันไปแล้วต่อไปเป็นป้ายตัดป้ายตัดมันเป็นยังไงนะครับป้ายตัดเป็นแบบนี้ป้ายตัดเป็นแบบนี้นะครับป้ายตัดคือลักษณะนี้ ป้ายตัดป้ายตัดก็คือเนี่ยฮะเขาอาจจะตัดผ่ากลางแบบนี้นะหรืออาจจะขีบเหลือแค่ครึ่งเดียวอาจจะตัดครึ่งเดียวเลยอาจจะตัดแค่ครึ่งเดียวนะครับ อ่ามันมีข้อดีกว่าป้ายบินก็คือมันยังมี detail อยู่ครบมันยังมี detail อยู่ครบนะครับอย่างที่ผม อ่าอ้างอิงไปกับ อี พี ก่อนๆเนี้ยที่แบบว่าการดูเสื้อเนี่ยจะดูอะไรประกอบกันไปก็คือหนึ่งป้ายเนื้อผ้าตะเข็บอะไรพวกเนี้ยคือป้ายตัดเนี่ยมันก็คือป้ายที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองมันอาจจะหลงเหลือข้อมูลบางอย่างอาจจะหลงเหลือข้อมูลบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเอาไปตีราคาได้หรือหาที่มาของเสื้อได้นั่นเองนะครับราคาก็อาจจะอยู่ที่ผู้ซื้อกับผู้ขายเนาะเพราะว่ามันยังมีอยู่แต่ว่ามันแค่ตัดออกไปเท่านั้นเองนะครับนี่คือป้ายตัดนะฮะ อ่ะเราดูกันไปแล้วเนาะว่าเออไอ้ป้ายบินป้ายตัดป้ายอะไรเนี่ยมันดูยังไงดูตรงไหนนะครับทีนี้มาดูว่าไอ้ความสำคัญเนี่ยทำไมทำไมมันถึงต้องมีป้ายคอแบบนี้นะฮะป้ายแบบนี้จะเป็นปั๊มคอหรือป้ายห้อยก็แล้วแต่เนี่ยทำไมมันถึงต้องมีป้ายคอมันมีความสำคัญยังไงนะก็คือหนึ่งละมันบอกไซส์ เราจะรู้ว่าเราใส่ได้ไม่ได้ละอิงจากไซส์ดูไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วแต่เขานะครับประเทศผู้ผลิต ประเทศผู้ผลิตนะแล้วก็ลิขสิทธิ์ปีลิขสิทธิ์เสื้ออ่าบางตัวเนี่ยเขาตอกปีลิขสิทธิ์เสื้อไว้บนป้ายเลยหรือหลังอ่าด้านหลังปั๊มคออย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เอ่อเรื่องของรหัสสินค้าก็คือสินค้าที่มันจดทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ย เสื้อบางตัวเนี่ยเขาจะมีรหัสบาร์โค้ดของสินค้าติดไว้ได้เลยสามารถเช็คได้นะครับและที่สำคัญนะครับป้ายคอเนี่ยมันยังบอกถึงชนิดของผ้าด้วยนะครับว่ามันจะเป็นผ้าร้อยผ้าห้าสิบ อ่าผ้าบางบางมุ้งเนี่ยผ้าสามเนื้อนะฮะเพราะมันระบุอยู่ในนั้นเลยมันจะมีประเภทของบางบางตัวเนี่ยจะมีชื่อของประเภทผ้าด้วยบางตัวมาแค่เป็นตัวเลขบางตัวมาแค่เป็นตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยฝากศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่หรือว่าถ้าเป็นพ่อค้าอยู่แล้วเนี่ยไม่ยากครับไม่ยากเรื่องนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่มันจะมีไว้ก็คือเป็นเรื่องของการดูแลรักษาคือการซักล้างนะครับเสื้อบางตัวเนี่ยเนื้อผ้าบางตัวเนี่ยมันซักเครื่องไม่ได้นะครับอาจจะต้องดูตรงนี้นิดนึงมันจะมีระบุไว้เลยว่าอันนี้ซักเครื่องได้อันนี้ซักไม่ได้ซักแล้วอาจจะสีตกอาจจะคอย้วยอะไรไปเลยนะครับอ่ะมากันถึงเรื่องตะเข็บเสื้อกันอ่ะที่พูดกันบ่อยๆเลยฮะแบบว่าอะไรอ่ะนี่ครับพี่ตัวนี้เดี่ยวบนเดี่ยวล่างอ่าเดี่ยวบนคู่ล่างอ่าเดี่ยวทั้งตัวไม่มีข้างมันดูยังไงนะฮะเดี๋ยวผมมาให้ดูอ่าตอนแรกเป็นเดี่ยวบนคู่ล่างนะครับเดี่ยวบนคู่ล่างนะผมให้ตัวยกตัวอย่างให้ดู อันนี้คือบ่านะครับบ่าบ่าเสื้อนะ อันนี้คือตะเข็บเดี่ยวบนนะครับเดี่ยวบน ชัดแล้วโอเคตะเข็บเดี่ยวบนแล้วก็มาที่ชายเสื้อ อ่าชายเสื้อเป็นตะเข็บคู่แบบนี้ อย่างนี้อ่าชายเสื้อเป็นตะเข็บคู่แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีข้างไม่มีข้างก็คือไม่มีตะเข็บด้านข้างนะฮะไม่มีข้างก็คือไม่มีตะเข็บด้านข้าง ที่เขาพูดกันนะเนาะอ่าอันนี้คือชายเสื้อ อ่านี่คือชายเสื้อนี่คือชายเสื้อเดี๋ยวผมยืนให้ดู นี่คือชายเสื้อ อ่านี่คือตะเข็บคู่ล่าง นะครับ อ่าตะเข็บคู่ล่างอ่า อันนี้คือตัวอย่างของเดี่ยวบนคู่ล่างไม่มีข้าง นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเดี่ยวทั้งตัวบ้างเดี่ยวทั้งตัวเดี่ยวทั้งตัวอ่านี่ เป็นคอหนาๆแบบนี้เลยเป็นคอหนาๆแบบนี้เลยนี่ ให้ดูนะฮะเดี่ยวนะฮะอันนี้นี่คือเดี่ยวทั้งตัว อันนี้คืออันนี้คือเดี่ยวบ่านะครับเดี่ยวบ่าแล้วก็มาที่ชายแขนเสื้อก็เป็นตะเข็บเดี่ยวชายสอยนะครับแบบนี้นะแบบนี้คือ ตะเข็บเดี่ยวนะนี่ฮะ นี่นะนี่คือตะเข็บเดี่ยวนะนี่คือตะเข็บเดี่ยวนี่คือเป็นชายแขนนะครับ อ่านี่คือชายแขน อ่านี่คือชายแขนนะดูตะเข็บนะดูตะเข็บ อันนี้เดี่ยวแขนนะแล้วก็เดี่ยวข้างล่าง อ่านี่คือเดี่ยวล่าง นี่คือเดี่ยวล่างๆนะครับเย็บแบบนี้เย็บแบบนี้ อ่าเย็บแบบนี้นะอ่าแล้วก็ไม่มีข้าง ไม่มีข้างนะฮะไม่มีข้างอันนี้คือไม่มีข้าง อืม อันนี้คือไม่มีข้างอ่าอันนี้ก็คือเดี่ยวทั้งตัวนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างไลฟ์สดเนี่ยที่เราได้ยินกันนะครับเดี่ยวบนเดี่ยวล่างไม่มีข้างอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเนี่ยครับนี่คือผมยกตัวอย่างไปให้ข้างต้นแล้วนะครับอ่าถามว่าถามว่าทำไมมันต้องเดี่ยวทั้งตัวนะฮะมันเพิ่มเติมกันนิดนึงนะฮะเราดูจากป้ายก่อนอันดับแรก ดูจากป้ายก่อนนะครับตัวนี้เป็นป้ายเบสนะครับป้ายเบสดำนะ Made in USA นะครับป้ายเบสดำนะครับอ่าป้ายนี้มันบอกเลยนะว่าเป็นผ้า ห้าสิบ ห้าสิบ cotton ห้าสิบโพลีเอสเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเป็นตัวเลขและพร้อมตัวหนังสือเลยนะฮะแบบนี้เลย แล้วก็ยุคของป้ายเนี้ยไอ้ป้ายตัวเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงถ้าลึกเข้าไปก็จะอยู่ประมาณปี เก้าสิบ ต้นๆเลยนะครับมันจึงเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการผลิตของในช่วงยุคนั้นเนาะเป็นงานงานผลิตในช่วงยุคเก่าๆอย่างเงี้ยคือเสื้อที่ตรงยุคนะฮะป้ายกับเสื้อตรงยุคอย่างนี้นะคือเดี่ยวทั้งตัวแล้วก็ป้ายเป็นป้ายป้ายปี เก้าสิบ เลยนะครับอย่างนี้เลยอ่ามันก็คือที่มาของเนี่ยฮะตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวเนี่ย เนี่ยฮะตรงยุคเลยนะครับอันนี้คืออย่างที่ผมบอกนะว่าป้ายเนื้อผ้าลายสกรีนอันนี้คือตรงกับยุคนะครับโอเคนี่คือตัวอย่างข้างต้นนั่นเองอ่าผ่านไปแล้วนะกับการดูป้ายคอตะเข็บนะครับว่าดูยังไงทีนี้มาดูเนื้อผ้าบ้างเราจะดูตรงไหนที่ว่าบอกว่าเป็นผ้านี้ผ้านี้ผ้านี้เดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกกันประเภทแรกก็คือผ้าร้อยอ่าอย่างที่วัยรุ่นถามว่าอันนี้ผ้าร้อยครับพี่มันดูมันยังไงอ่าเดี๋ยวเราให้ดูนี่คือผ้าร้อย อันนี้คือผ้าร้อยให้ดูตัวเนื้อผ้านะครับจะหนาๆหน่อยเนาะผ้าร้อยดูยังไงผ้าร้อยดูยังไงถ้ามีป้ายคอนะตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆตรงนี้จะเขียนว่า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัดไหมชัดไหม
โอเค
อ่าตรงนี้จะเขียนว่า cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือผ้าร้อยอย่างนี้ผ้าร้อยหน้าตาผ้าร้อยเป็นแบบนี้แบบนี้เลย โอเค แล้วก็ผ้าห้าสิบล่ะครับพี่ผ้าห้าสิบมีไหมผ้าห้าสิบมีไหม มีอ่ะผ้าห้าสิบผ้าห้าสิบจะเป็นอย่างนี้ ก็จะบางลงมานิดนึงผสมกันระหว่าง cotton ร้อยกับโพลีเอสเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ cotton ห้าสิบโพลีเอสห้าสิบอ่าดูยังไงดูยังไงเพราะว่าอย่างเสื้อบางตัวเนี่ยมันไม่ได้บอกบนบนป้ายหรืออะไรนะฮะเราให้สังเกตที่ป้ายคอแบบนี้อย่างนี้คือแสดงเป็นตัวเลขเห็นไหมฮะห้าสิบทับห้าสิบ
นิ้วบัง
อ่าอ่า
โอเค
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือผ้าห้าสิบจะจะระบุเลยว่าห้าสิบทับห้าสิบอันนี้คือ cotton ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โพลีเอสเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เรียกว่าผ้าห้าสิบนะครับ ผ้าห้าสิบก็จะอยู่กับพวกงานประมาณเก้าสิบน่ะเก้าสิบ แปดสิบนะฮะอย่างเงี้ยก็มีราคามีราคาผ้าบางล่ะผ้าบางผ้าบางก็คือเนี่ยอย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยอย่างผ้าบางที่ผมใส่อยู่มันก็จะเรียกว่าคอจ้ำแขนจ้ำอ่าเป็นคอจ้ำแขนจ้ำคนละสีแบบเนี้ยอันนี้คือผ้าบาง เนี่ยคือผ้าบางเนาะแล้วก็ เป็นบางมุ้งบางมุ้งบางมุ้งก็คือแม่งจะบางมากๆเลยบางมุ้งเป็นยังไงบางมุ้งเป็นอย่างนี้ <laughs> เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นหน้าผมเลยเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่คือบางมุ้งมันจะบางมากๆใส่สบายนะฮะใส่สบาย นี่คือเรียกบางมุ้ง โอเคต่อไปเป็นผ้าสามเนื้อผ้าสามเนื้อก็คือเป็นมันจะมีประเภทของผ้าสามชนิดผสมอยู่ในในตัวเดียวกันเป็นผ้าสามชนิดยังไงดูอย่างนี้ครับ คือเสื้อบางตัวเนี่ยมันบอกรายละเอียดครบเลยนะบางตัวไม่ครบเนี่ยแนะนำว่าให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะอย่างนี้นะฮะเห็นไหมเอ่ยตรงนี้ ตรงนี้
อืม
อ่าตรงนี้เห็นไหมเอ่ยมันจะมี เปอร์เซ็นต์ของชนิดของประเภทผ้าบอกเลยนะเนี่ยชนิดที่หนึ่งชนิดที่สองชนิดที่สามอันนี้คือผ้าสามเนื้อ อ่าบางคนอาจจะบอกว่าเป็นผ้าเลยองหรือเป็นแบบมันจะมีเนื้อผ้าอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับและนี่คือตัวอย่างเบื้องต้นของการดูเนื้อผ้านะครับว่ามันดูยังไงดูตรงไหนสังเกตจากอะไรนะฮะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับของพวกนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ยังไงก็ฝากเป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะนะครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับวัยรุ่นนะพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับคือถ้าเราดูผ้าเป็นมันก็มีผลต่อเราหรือว่าถ้าเราจะเอาไปขายต่อเนี่ยยิ่งเราดูเนื้อผ้าเป็นดูผ้าเป็นแล้วก็ดูละเอียดเนี่ยจะได้เปรียบจะได้เปรียบศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับไม่ได้ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้จำกัดว่ามันจะหยุดแค่นี้คุณสามารถจะศึกษาเพิ่มเติมจากมันได้อีกนะครับผม ก็ฝาก YouTube Channel ไว้ด้วยนะครับช่องเสื้อดิครับนะครับก็จะสามารถไปศึกษาข้อมูลก่อนๆจาก อี พี ก่อนๆได้นะว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรบ้างสามารถย้อนไปดูย้อนไปศึกษากันได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกับช่องเสื้อดิครับนะครับและช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับของร้านนะครับ Facebook นะครับเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ ไอ จี this is a t-shirt นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากร้านกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าสำหรับร้านของเราเนี่ยเป็นร้านขายส่งเสื้อยืดนะครับ จะมีทั้งงานกระสอบใหญ่นะครับ กระสอบใหญ่นะครับ แล้วก็มีงานคัดผ้าน้ำสองนะครับแพ็กเกจ A เกรด B นะครับ มีบริการแล้วก็ผ้าพื้นนะครับ มีมีบริการครบวงจรนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงนี่เลยที่อยู่ตรงนี้เลยตรงหน้าผมแล้วอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือกระสอบจิ๋วนะครับ กระสอบจิ๋วแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ กระสอบจิ๋วแบบนี้ก็คือเป็นงานลุ้นหัวนะ เป็นงานลุ้นหัวบอกไว้ก่อนนะครับว่าอ่าพวกนี้ต้องไปลุ้นเอานะฮะว่าจะออกอะไรนะครับ จะหนักจะเบาอยู่ที่ท่านนะครับ ตีราคานะครับ กระสอบจะมีจำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวนะฮะจำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวเอาไปลุ้นกันนะครับ ข้างในไอ้ของกระสอบนี้นะฮะมันจะเป็นมันไม่ใช่หัวล้วนนะ มันเป็นงานลุ้นหัวนะ หัวมันอาจจะหัวของคนนะมันไม่เท่ากันงานหัวของคนนะหนักเบาไม่เท่ากัน ก็จะแบบมันจะมีอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติว่าเป็นหน้าปกเป็นเสื้อวงแบบเนี้ยอ่ะข้างในมันก็อาจจะดูสังเกตดูได้จากด้านข้างนะว่ามันจะออกอะไรบางคนเนี่ยรู้เลยนะ มองแป๊บเดียว อาจจะมีทั้งงานแบรนด์นะฮะงานลายมันนะครับงานลายวิว งานการ์ตูนไปลุ้นกันนะครับฮาเล่ก็ไปลุ้นกันเอง ไม่รู้ว่าจะออกอะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันออกอะไรนะครับ ไปลุ้นกันไปลุ้นกันสำหรับท่านที่สะดวกมาที่ร้านนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนติวานนท์นะครับซอยสามแยกยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านรวยรื่นซอยห้านะครับผมนนทบุรีนะครับสามารถแวะเข้ามาได้ครับผม